กราบครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mr.pued วันนี้อยู่กับผมปื๊ดเปลี่ยนกันเด้านี่เปิดแบบงงๆเปิดแบบหน้างง
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆวันนี้จะมาถ่ายคลิปคือพี่อย่าเพิ่งนอนเก็บกางเกงลงเกงในหมดยังเราอะดู
เก่งใคร
เต็มเต็มไปหมดคือตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักวันนี้จะมีเกมให้เล่นก่อนนอนผมไปได้ยานอนหลับจากพี่คนนึงมาที่เราไปถ่ายคลิปไปแล้วพี่คนนั้นน่ะคนเออคนนั้นน่ะ
แน่ใจใช่ไหมว่ายานอนหลับเห็นหน้าปืนแล้วยังไงก็ไวอาก้าชัด
โอ้ไม่ใช่
พี่ปืนมาคุยกับผมก่อน
ทำไมวะ
ตัดเล็บไม่เอาไปทิ้ง
อะไรกูทิ้งเลยกูทิ้งเลยถังขยะแล้ว
แล้วมันทำไมอยู่ตรงนี้
มึงก็ตัดวันนี้พี่แปงก็ตัดมันไม่ใช่ของกู
ทำไมจะไม่ใช่เผื่อบางทีพี่ตัดแล้วแบบมันติดทรงติดเส้นพี่นอนไง
มันไม่ใช่ของกูแน่ๆอันนี้คือเล็บตีนกูจะดม ของใครผมได้ยานอนหลับมาก็เลยอยากมา challenge ทุกคนว่าเราจะกินยานอนหลับกันและถ้าใครนอนหลับก่อนคนนั้นจะโดนเขียนหน้า
โอ้
เออ
มันเหนื่อยๆแทนที่จะได้นอนกันฟรีๆดีๆ
เอาอันนี้จะได้
อะไร
มีผู้หญิงเออช่องผู้ชายผู้หญิงเข้ามาทำไมเนี่ย
อยากเล่นคีย์บอร์ดเฉยๆ
อยากเล่นคีย์บอร์ดจะเล่นด้วยไหม
เล่นอะไร
เล่นเกม
เกมอะไร
challenge mr.pued
ใครนอนก่อนโดนเขียนหน้าแต่ว่าครั้งนี้จะมีการกินยานอนหลับด้วยทนทานไหวไหมคุณผู้ชมอะไรอะ ทำไม่เล่นก็ออกไป
เอางี้ถ้าผมนอนแล้วผมนอนอย่างนี้ได้ผมนอนได้ไหม
ไม่ได้คือถ้ามึงจะนั่งหลับนอนหลับยืนหลับก็ถือว่าหลับก็คือโดนเขียนเหมือนกันอะ
นอนอย่างเงี้ย
กูจะถอดกางเกงมึงเขียนมึงเอาสิ เอา
เฮ้ย เขียนให้
แน่ใจนะว่าแค่เขียน
โอเค
มาทำอะไรได้อีกอะ
ตามนี้แล้วกันถ้าใครนอนเดี๋ยวผมจะให้คุณกินยานอนหลับแต่ว่ายานอนหลับเขาบอกว่าอันนี้แรงมากผมจะให้คุณกินแค่ครึ่งเม็ดคนละครึ่งเม็ดพอถ้าใครนอนหลับก่อนนี่ผมมีปากกาเขียนหน้า มากแต่ไม่รู้ว่าล้างออกหรือเปล่าเออ
นั่นน่ะดิ
ออกไหมวะ
นิดเดียว
ไม่นิดเดียวคือมันไม่นิดเดียวเพราะว่ารางวัลมันใหญ่ ใช่ไหมใหญ่ไหมวะ
ใหญ่ใหญ่
เออใหญ่ใหญ่
ใช่
ใหญ่อะไรใหญ่อะ
รางวัลไง
โอเคเดี๋ยวไปกินยานอนหลับแล้วก็เริ่ม challenge กันเลยดีกว่า
โคตรมัดมือชกอ่ะยังไม่ได้ถามทักความสมัครใจเลยกูก็จะตัดงานอ่ะ
และและประเด็นคือกูถ่ายไม่บอกใครด้วย ไม่คลิปคลิปน้อยไงคลิปน้อยไงโอเคเดี๋ยวไปหายานอนหลับกัน เอาละนี่คือยานอนหลับกัดคนละครึ่งพอนะไอ้บอสมาเร็วอ่าอ่า
อะไรฉันไม่เล่นนะเพราะฉันคุ้นเคยกับยานอนหลับแล้ว
ใช่ไหมเขาบอกว่านี่แรงมากผมไม่เคยกินยานอนหลับอ่ะพี่แป๊ะ
กินสลัดอยู่
ฮะโอ้โหรักสุขภาพซะด้วย เวนแน่ๆน้องก็กินสลัด
แล้วคืออะไรสลัดกับไส้กรอก
มันจะกินตรงไหนวะ
กัด
แป๊ะเอาก่อนเลย
แย่ๆกัดก่อน
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
พี่กัดไม่ได้ฟันพี่มันไม่เท่ากัน
ครึ่งเดียวพอเขาบอกว่ายามันแรงกินน้ำลงเลยแล้วผมเป็นคนที่ไม่เคยกินยานอนหลับเออถามพี่ก๊อตดีกว่าพี่ก๊อตกินบ่อยยานอนหลับมันจะมีอาการเป็นไง
พี่ก๊อตอะไม่ได้กินโปะคนอื่นไม่ให้กินโปะคนอื่นไม่ให้กินเออมองคนอื่น พี่ก๊อตไม่ได้เป็นคนกินเอง
ไม่คือตอนแรกอ่ะด้วยความที่ถ้าถ้าคนเป็นพวกโรค panic โรคความเครียด
อ่า
อ่าโรคอะไรนะอีกโรคหนึ่ง
ซึมเศร้าเหรอ
อ่าโรคซึมเศร้าเขาจะมียานอนหลับมันจะมีสามระดับตัวแรกจะไม่รู้ไม่รู้ชื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่พี่ก๊อตเป็นกระเทยแล้วกินทำไม
จะได้หลับจะได้หลับ
ไม่เกี่ยว เนี่ยคืออัลปาโซแลมคือตัวหนักตัวแรงสุด
โอ้ยอันนี้มันอาป้าอาลุงอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
อัลปาโซแลมแรงสุดใช่
หรอไอตัวเนี้ยหรอ
อันนี้คือได้มาจากพี่กรณ์เหรอยาตัวเนี้ย
เออตัวนี้แรงสุด
ใช่
ไม่ไม่ได้มาจากพี่ก๊อตมาจากไอคนที่ไอขึ้นเรือให้เราอ่ะ
อ๋อ
ให้มา เอาเออดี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 อันนี้ดี
กินดิผมกินไปแล้วอ่ะ
แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊ะรีบกินดิเออเดี๋ยวมันจะอาการออกไม่เหมือนกัน
พรุ่งนี้จะตื่นไหมวะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งโอเค
คือแล้วเราต้องอดนอนแข่งกัน
อ่า
เพื่อเพื่อ
ใช่ฮะคนดูก็ยิ่งบอกว่าผมไม่ค่อยตัดงานอยู่เนี่ยก็ตัดอยู่อ่ะแต่ mr pued อ่ะ
เออดังป๊อก
มันไม่ฟังด้วยใช่
พี่ก๊อตเอาเปล่า
มา
ไม่ไม่ฉันทำงานค่ะคืนนี้
เอาเม็ดใหม่ให้กูเลย
แต่จะบอกเตือนน้องๆเลยนะว่าอย่าทำตามเพราะว่า
ทำตามไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ายาพวกเนี้ยมันไม่ได้ขายตามร้านขายยาทั่วไป
เอาอ๋อเหรอ
ใช่ไม่มีขายห้ามขายเป็นเป็นยาต้องห้ามเลย
ใช่
เอาแล้วเขาเอามาจากไหนวะเนี่ยกูเอามาจากใครเนี่ย
ไม่คน
ฟ้าเดือดเหรอ
ไม่รู้
คนที่อยู่เรือเขาอาจจะป่วยแล้วเขาก็ได้
อ๋ออะไรอะพี่ชาย
อะไร
เพิ่งตื่น
โอ้โหเพิ่งตื่น
มีเกมยานอนหลับให้กินดิ
พอดีเลยยานอนหลับ
เฮ้ยขนมเหรอ
ใช่
โอ้ สองเม็ดด้วย
สองเม็ดเลย
ไม่ถมไม่ถามด้วยนะเขาบอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะ
ตัวแรงสุด
ตัวแรงสุด
ทำไมขมจังวะไอ้
เอาอะไรกัน
เอาต้าตัวกระแพม
ใช่ขมมากเมื่อกี้ติดลิ้นเลยอ่ะ
อืมขมปะ
ใครกินไปแล้วเหรอ
กินไปแล้วกินไปหมดแล้วบอสมึงเหลือมึงอ่ะมาเขาให้โอเคจะได้ตัดงานเรายาวไง
ชาติเหมือนแบบแตงโมแตงโม
โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาก็คืออยู่ทั้งคืนอ่ะก็เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงปุ๊บเดี๋ยวก็จะมาดูอาการของแต่ละคนว่าจะมีอาการเป็น
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ่ายงานไม่ได้ดาวแล้วนะ
ไม่รู้ว่าเป็นความผิดใคร
ทุกคนสบายดีไปดิ
เมื่อกี้พี่โอ๋ได้กินไปไหม
ไม่กิน
อ๋อนึกว่ากินไป
เอาต้าโซกาแพม
เอ้ยแล้วพี่ก่อนแล้วได้กินอย่างเงี้ยคือมันจะหลับยาวเลยไหมจนถึง
หัวมันจะแบงค์ด้วยดิประเด็นอ่ะ
ใช่
นอกจากเรื่องจะง่วงแล้วหัวคุณจะตื้อด้วย
เลื่อนถ่ายคลิปได้ไหมถ้างั้น
ได้
เอาได้เหรอ
ได้สิ
นี่เป็นไงไงดิวให้แล้วเลื่อนถ่ายคลิป
ปืนเขาขอมาแม่งก็ต่อยกูอีกแม่งก็ต่อยกูอีกครั้งที่แล้วแม่งขัดแม่งต่อยกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นักเลงเนาะ
โอ้โหไปต่อยพี่ตรงไหน
ตอนนั้นมึงเมาแล้วพอชวนต่อยกูเสร็จไปชวนไอ้บอสไปไหนสักอย่างไปซื้ออะไรเนี่ย
ไม่ไม่ต้องตัดงานหรอกบอสพี่เลี้ยง
เอออ๋อนั่นน่าจะหิวบะหมี่แหละ
ไม่ใช่
เมาแล้วจะไม่บะหมี่เมาแล้วจะหิวบะหมี่ไง
เอาหนักๆชอบมันมันโดน
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไอ้นี่เลยเดี๋ยวตัดต่อตัดเมื่อกี้ออกนะ
บะหมี่ชื่อลิลลี่ด้วยนะ
ถ้ายาถ้ายาถ้ายาแบบเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ในขณะที่มึงโฟกัสลิลลี่ เชี่ยกูภูมิใจ
ทำไม
มันมี energy ในการพูด
เฮ้ย
เชี่ย respect
วันนี้มันเริ่มมันเริ่มมาแล้วมันคลิปมันคลิปเออมันถ่ายหลายคลิปมันออกหลายช่องแล้วมันเริ่มไอ้นี่ไง
เรียนรู้แล้วไง
ว้าว
นี่ภูมิใจ
โปรดิวเซอร์กู ว้าวโอเคโอเคต่อเลย
โอเค
ว้าว
เมื่อกี้อะไรวะอ๋อพอกินแล้วมันจะออกฤทธิ์ประมาณกี่นาที
ประมาณสิบห้าถึงสามสิบนาทีออกฤทธิ์เลย
สิบโอ้กี่นาทีแล้วเรากินเข้าไปอ่ะเริ่มมีอาการกันยังมีใครมีอาการไหม
ใช่
เฉย
มันยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลย
เออผม ผมเฉยๆว่ะรอสิบห้านาที
หมดแอล mr pued อะไม่รู้สึกเลยเลย
แต่ถ้าเกิดสมมติว่า
ไอ้บอส มึงจะนอนเลยหรือไงอ่ะ
ไม่ ถ้าสมมติใครหลับแล้วตื่นขึ้นมานะไอ้ตัวเนี้ยคือแบบหัวจะอย่างนี้เลย
หรอ
กินกินครั้งแรกจะเวียนหัวเลย
แล้วแล้วแล้วถ้าเช้าแล้วยังไม่ตื่นทำตื่นทำไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันกินเต็มเม็ดเลย
มาเขาให้มาเขาให้เอากูบอกให้กินครึ่งเดียว
ไม่เต็มเต็มเม็ดเต็มเม็ดเต็มเม็ดตัวนี้ประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมง
เอาตาสู่กับแบบ
ไม่เป็นไร
โอ้
ถ้านับ
เลื่อนถ่ายคลิปเลื่อนถ่ายคลิปได้แล้ว
เดี๋ยวกูรู้ของอะไรนะ
มันตื่นมันตื่นเที่ยงอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะบอสนอกจากจะตัดไม่ได้พรุ่งนี้ยังถ่ายไม่ได้อีก ไม่ต้องเอางานเอาการแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูรู้สึกผิดยังไงไม่รู้ว่ะ
เออ
ทุกคนเลิกทำเหอะอ้วงคออ้วกไปเรา
ไม่ทันละค่ะ
นั่นแหละครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเจอกันใหม่ ห้าทุ่มสามสิบหก
อุ้ย
เขาบอกว่าพี่ก๊อตบอกว่าประมาณสิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงยามจะออกฤทธิ์
อ่า
อันนี้สามสิบหกแล้วและไอ้บอสมันกินไปเต็มเม็ดด้วยมันบอกก่อนเพื่อนเลย <laughs> เอาทีนี้ใครจะเป็นคนลงมือ
นี่เขาถือไว้แล้วนะ
ฮะ อ๋อถือไว้แล้วเอาดิเอาดิเอาดิดิเดี๋ยวไปเช็คก่อนว่ามันหลับจริงหรือเปล่าคือมันกินไปเต็มเม็ดนะพี่ก๊อตบอกว่าตัวนี้มันแรงมาก
เออเราไม่
สิบห้าถึงสามสิบนาทีคือแบบไปแล้วอ่ะอันนี้คือไปเร็วไปจริง
แสดงไง กินเต็มเม็ดคนเดียวคนอื่นกินครึ่งเม็ด
เดี๋ยวนั้นมันฟังอะไรวะ
ที่สามารถรอดกลับมาได้จากใต้
โอ้ฟังน่ารักซะด้วยต้องฟังนิทานก่อนนอน
นิทาน เอส ซี พี
เอาเร็วเร็วเร็วไปคนแรกเลย
ขยับขาเมื่อกี้
ฮะเอ้ยมันนอนหลับจริงปะเนี่ย
ภารกิจที่ไม่สามารถจับตัว
บอสเอ้ย
เอส ซี พี ได้แต่ก็ไม่มีใคร
น้องรัก ไอ้บอส
โทษ
ไม่รู้อะหลับจริงไม่จริงเมจิกลงหน้าก็รู้อะ
เออเอาก่อนเลย คือประเด็นคือเมจิกกูไม่รู้ออกไม่ออกเลย เอาซะก่อนเลย ไปเออโทษละเลงละเลงเลยเออ
เอาอะไรดีวะเจเค
นานๆทีมันจะโดนแกล้งนะตัวเนี้ย
พัฒนาตัวเองจนต่างก็กลายเป็นหัวหน้าหน่วย
เบาๆนะเบาๆนะ
เอ็ม ทีเอฟที่มีทีมของตัวเองและเป็นสองทีมที่เก่งกาจ
เบาๆอ่ะเบาๆค่อยๆช้าๆไม่อย่างนั้นจะตื่น
อันเนี้ยอันเนี้ย
มือสั่น
อันเนี้ยหนูหนุน
ทำไมอ่ะ
มือสั่น
ม่วง
และในใจของทั้งคู่ต่างก็
เหลือคำหมู
ไม่ก่อนก่อนที่มันจะหลับมันบอกว่าอะไรนะ
มีสัญญาว่า
ฮะ
คืนนี้อยู่เช้าอยู่แล้วชิว
โอ้ยจะทำงานตัดงานไง
ไปแล้วไปก่อนเพื่อน ต้องมือเบาๆนะไม่งั้นมันจะดุ้งเอ้ยแต่ยานี้มันค่อนข้างที่จะแรงนะ น่าจะหลับลึกอยู่มั้ง
ไม่รู้ว่าไม่รู้
รวมรวม
ถ้าตื่นมาปุ๊บไม่มีแล้วอ่ะ
ไปต่อเร็วเดี๋ยวมันตื่นก่อน
ไอ้เหี้ยเขียนนั่นนี่
ก่อนเลย
อุ้ยผมจะ
คือคือเราจะไม่บอกมันจนกว่าไอ้นี่นะ
เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้ามานะ
เราต้องให้มันรู้เองนะเราจะไม่บอกมันนะเวลามันตื่นมาเออ
เออ อย่าทำให้ขำดิ
เดี๋ยวนะอันนั้นอะไรอ่ะ
มามาเขียน
อันนั้นอันนี้ไม่ได้อยู่ในเกมนี่ไม่ได้อยู่ในแผน
ไม่เป็นไรเขียนได้เหมือนกัน
โอเค
ณโรงงานเก่าแห่งหนึ่งที่มีขนาดใหญ่โตอย่างน่าประหลาดเมื่อนานโรงงานแห่งนี้ถูกระบุว่าผลิตอาหารกระป๋องแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครทราบว่าผลิตอะไรกันแน่
พี่สารต่อให้น้อง
ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างขึ้นทำให้คนงานย้ายออกจนหมดจนกลายเป็นโรงงานร้างจนมาถึงปัจจุบัน
อุ้ย ยานี้แรง
ดีแลนบ๊อบบี้และเอมมาเด็กสามคนที่กำลังอยู่ในวัยซนได้แอบเข้ามาเล่นที่นี่แม้ว่าจะถูกห้ามไม่ให้เข้าใกล้ก็ตาม
คิ้วคิ้ว
วันนี้เราเข้าไปเล่นในนี้กันเถอะกันเถอะ
ไปไปไป
ก็พบว่าข้างใน
ตอนนี้คือคนแพ้คือบอส เยลโล่นะครับไปก่อนเพื่อนเลยตอนนี้ เหลือผู้รอดชีวิตแค่หนึ่งสองสามจะมีเอาด้วยไหม ไม่เอาแล้วหรอ มาแกล้งอย่างเดียวหรอ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มครึ่งขอถามอาการของแต่ละคนหน่อยอาการเป็นไง
ผมก็
ตอนนี้ตอนนี้คือยามันแบบตื้อๆเนาะมันแบบ
ชิวๆอยู่
แต่ตอนแรกอ่ะมันก็มึนๆอยู่แต่พอเห็นของบอสปุ๊บ
ตื่นเลย
กูจะไม่กูจะไม่นอน
อาการเป็นไงครับตอนนี้
มันก็
ยังไหวไหม
ไหว
คิดว่าได้อีกนานไหมอีกยาวไหม
โอ้ยยันเช้าบอกเลย
คุณ เจ เค ตอนนี้อาการเป็นไงครับ
เพราะมีงานอยู่ไงงานพ่วงอยู่
อันนี้โดนไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มห้าทุ่มสี่สิบเดี๋ยวอีกประมาณเที่ยงคืน มาดูกันใหม่ว่านี่สี่สิบ
เป๊ะเลย
อีกประมาณเที่ยงคืนมาดูกันใหม่ว่า จะมีใครไปอีกหรือเปล่า
เราจะเขียนแค่นี้เหรอ
ฮะเอาจะเอาอีกไหมล่ะ มันนานๆทีมันหลับ
กาดแล้วเนอะกูจะโดนบัตรไอ้ต้นไฟเหรอกูจะโดนบัตรไอ้ต้นไฟเหรอ
ไอ้ต้นไฟ
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
แต่แท่นบังคับ
บอสมันบ่นว่าอยากมีหนวด เติมหนวดให้มันหน่อย
เจ เค เห็นมันเงียบๆมันเอาสุดเหมือนกันนะตอนมันแกล้งคนอ่ะเออว่ะ
มันก็สุดเหมือนกัน
กูจะไม่หลับเลยเนี่ยกูจะไม่หลับเลยเดี๋ยวเจอกันตอนประมาณเที่ยงคืนตอนนี้คือทุกคนยังแบบว่า
ตอนนี้คือคิดไลน์ไม่ออกคิดออกแค่มาเติม
เออตื้อไปทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืน ยี่สิบสามอะไรอ่ะ
กุ้งลงน้ำปลากันไหม
โอ้โหสภาพ
จริงเหรอ
สภาพแต่ละคนตอนนี้เห็นหน้ามันยังตัวเนี้ย
อุ้ย
สามารถพลิกได้ป่าว
ได้พลิกได้ไม่รู้สึกจริง ดูว่าสั้น อุ้ยเขารักกันจริงนะคู่นี้
ใช่ย่อยที่ไหน
แป๊บนึงนะมึงมึงร้องไห้ทำไม
ง่วงนอน
พี่แจ๊คผมมีสิ่งที่ช่วยให้ตื่นอันนี้ช่วยได้อันนี้ช่วยได้อันนี้ช่วยได้แดงๆเนี่ย
ลองดูตื่นตื่นนะตื่น
เอาพี่ชนะนะเอาเอาผมให้ตังค์ด้วยกระตุ้นพันหนึ่ง
โอ้โห
เอาเคี้ยวไป
ตื่นแน่เลย
เป็นไงตื่นไหมช่วยได้ไหม แล้วมาจากไหนนี่เดินไปเนี่ย
ไม่ก็ซื้อมาตั้งแต่จะไปถ่ายงานไงแล้วลืมมาขึ้นเกาะไปกิน
หิวแหละไอตัวนี้หิวแหละ
ไอ้นี่มันกินทุกอย่างเอาเอาไว้นี่ก็ได้นะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้
ชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้งที่เราไอ้นี่มาเนาะ
เราเราเริ่มกินตอนห้าทุ่ม
ใช่
คือมัน
ใช้ก็หลับไปประมาณ
มันมันเหมือนคนแบบแห้งอ่ะคนเมาอ่ะที่แบบว่า มึนๆอ่ะ
มันจะเบลอ
ไม่รู้สึกเหมือนกันไหมวะ
พี่แป๊ะเชื่อไหมอันเนี้ยดีกว่ารางวัลที่ mr pued จะให้
ปืนให้อะไรนะ
ไม่อันนี้บอกใหม่มาแล้วกระตุ้นพันหนึ่งถ้าแบบนี่ได้เพราะมันรู้สึกว่ามันทรมานตอนนี้คือเชื่อไหมถ้าหลับตาปุ๊บไปเลยแค่เสี้ยววิอ่ะ
มานั่งไงนะผมคือจะผมจะพิงแค่ตรง
แค่แรงจริง
แป๊บนึงนะทำไมห้องนี้หนาวจัง
ฮะ
ไปขอมือหน่อยทำไมห้องนี้หนาวจังลองจับหัวนมตั้งเลย
เผ็ด
ตื่นไหมแพ้รู้สึกตื่นไหม
ตื่นเลยเผ็ดเลย
แดงเลย
ฉันน่าจะเอามาให้เร็วดีแล้ว
ลิ้นแดง ตอนนี้เริ่มหมดเอเนจีแล้วตอนนี้ก็ไปแล้วเหรอ
ไปอาบน้ำแล้ว
โอเคไม่อาบไม่อาบห้องนี้เหรอ
มีคนถูรังให้ยัง
อยู่ดี
มีผัวเรียงเอ้ย มีผัวเรียงจ้า
โดนจีบโดนจีบโดนจีบไม่ไม่มีใครดึงเลย
ไม่ใช่ตัวเล็กตัวนี้เดียวนะตัวควาย
ดูหลังคนเดียวไม่หมดแล้วต้องสองคนช่วยกัน
เคยอาบน้ำควาย
แป๊บมึงก็ว่าเขาเกิน มึงก็ว่าพี่ก๊อตเกินแต่เด็กดาวนะ
ผมตามพี่แป๊ะนะครับพี่แป๊ะกระซิบหูบอกว่า เจ เคเล่นนี่เล่นนี่เล่นนี่ตามพี่
เขาไปหรือยังน่ะเออไปแล้วแต่ว่าไปก็เหมือนจริงเลย ถามความรู้สึกดีกว่าตอนนี้ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วมิสเตอร์แป๊ะรู้สึกยังไงยังไหวไหม
ตอนแรกๆอ่ะก่อนพี่ก๊อตเข้ามาคือแบบหัวเนี่ยชนฝาอย่างเงี้ยแต่พอ เจ เค เอาพริกให้กินอ่ะคือแบบ
ตื่น
ตอนเนี้ยมันตื่นมันเผ็ดเผ็ดที่ปลายลิ้นอ่ะคืออะไร
เดินไปเมื่อกี้น้ำตาไหล
ง่วงแบบคน
แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ไม่มันก็มึนแหละแต่มันต้องแบบต้องรับผิดชอบงานให้ได้ไง
กูมาแกล้งมึงหรือเปล่า
พี่โอให้พี่ปื้นรับผิดชอบเลยตัดงานไม่เสร็จถ่ายงานไม่ได้เนี่ย
เลื่อนลงคลิปได้ไม่ได้หรอกใครที่ทนไหวก็ทนกูไม่ทนละไม่ทนละเอ้ยไม่ใช่กูไม่ โอ้ลิ้นพันผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย
โอ้ยอยากเขียนไข่ mr pued เว้ย
ต้องล้างหน้าว่ะ ขออนุญาตไปล้างหน้าแป๊บหนึ่ง
คนบ้าอะไรล้างหน้าผมหน้ากาก
นี่กูยัดยัดกูยัดเข้าไปอยู่เดี๋ยวเจอกันอีกประมาณตีหนึ่งไหมเดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอีกห้องหนึ่ง คือห้อง สาวๆจะก็ดูเหมือนโรคจิตนอนกันยังเอ่ย ทำอะไรกันอยู่งะ นอนเหรอก็คือห้องโน้นมันมันร้อนอ่ะมันแบบมันอบอ้าวอ่ะก็เลยว่ามันอาหารนอนห้องนี้อ่ะ
มาขนาดนี้แล้วก็เข้าไปเลย
นี่ขออนุญาต
เลยว่าเรามุ่งอะไรก็บอกเขาไปเลย
กูไม่ได้มุ่งอะไรกูมาเดินเฉยๆเพื่อความตื่นตัว โอ้ดูดูเขากลัวอะไรอ่ะพี่ก๊อตอยู่ไหนอ่ะ ดูพี่ก๊อตกัน พี่ก๊อต ทำอะไร ขัดหลังให้เปล่าเนี่ยผมผมตื่นเลยนะผมเปิดประตูเข้าไปอ่ะ
ระวังจะมีภาพติดตานะ
อุ้ยพี่ก๊อตอาบน้ำอุ้ยอุ้ยซูมไปอุ้ย พี่ก๊อต พี่ก๊อตก็เลยสิไปแล้วไม่
ชนะได้รางวัลอะไรเนี่ย
หนึ่งพันบาทผมโอนให้เลย
จริงเหรอ
จริงแข่งไหมไปไหม
ไม่ว่าหลับก่อน
จะนอนแล้วใช่ไหมบ๊ายบายฝันดีทุกคน
ฝันดีนะจ๊ะ
จ้ะ
สามพันอยู่ยันเช้า
ให้ห้าพันเลยไปนอนกับผมด้วยไป
ตายแล้ว
ไปแล้วไม่กวนแล้ว แปะเมื่อกี้ไม่ได้ไป
ว่า
เห็นช็อตเด็ดอ่ะดิ
อะไรอ่ะ
โคตรเซ็กซี่
จริงไหมเนี่ย
จริงกำลังอาบน้ำเลยอะแบบ โผล่ขาออกมาอย่างเงี้ยมึงไม่ใคร พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตถูก
โผล่มาแค่ขาใช่ไหม
โผล่มาแค่ขา
ไม่มีขาที่สามออกมา
ตอนนี้มิสเตอร์แป๊ะเริ่มจะไปแล้วครับ
พี่บอกจะอยู่เป็นเพื่อนผมไงตัดต่อด้วยกันนะ
ไม่ไหวแล้ว
ก็พี่บอกว่าพี่ตัดไม่เป็นแต่พี่ให้กำลังใจได้อะ
เอายอมแพ้ไหมยอมแพ้เขียนหน้าเลยนะแล้วก็คือนอนไปได้เลย
ไม่เอา
ตาผมหวานมาก
จะเอาตังค์
แต่พี่ทิ้งผมอ่ะเตรียมเลยแปะลายพรางอ่ะ
เออ เจ เค รอเล่นอยู่
ไม่เอา เจ เค น้องรัก
จบไม่รัก รักรักอยู่รักอยู่รักอยู่
เออ
อันนี้คือยอมแพ้ไหม
ไม่
เอายังไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวไหว
โอเคเดี๋ยวดูเวลาก่อนกี่โมงแล้ววะเนี่ยเที่ยงคืนห้าสิบแปดจะตีหนึ่งแล้วทุกคนโอ้โห
โอ้ไหวอยู่
ไหวอยู่ปิดกล้องปุ๊บหลับ ไม่ไหวก็ไปแค่เขียนหน้าแล้วก็หลับได้เลย เขียนหน้าแล้วก็หลับได้
มันล้างไม่ออกทำไงหรอ
นี่เป็นแบบนี้ไง หนูม่วงยันนุ่นเนี่ยกับฝอนแก่นเนี่ย
บอลมันตั้งนาฬิกาปลุก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่อันนี้คือเราจะดูฤทธิ์ยาว่าปลุกขนาดเนี้ยมันจะตื่นไหมเอา มันทับไว้ด้วยเอา
ปกติต้องบอกก่อนว่านาฬิกาปลุกของคนอื่นอะทำให้ตื่นแต่ของบอสอะเป็นยานอนหลับเกลี้ยกล่อมเหมือนเป็นเพลงกล่อมของมันอะ
ก็คือถ้าช่องพี่อู๋ช่องไอ้บอสไม่มีคลิปลงก็เป็นเพราะผมนะลูก เอ้ยแต่ว่าถ้าเจ้าของช่องหลับคือจบคลิปเลยนะไม่ต้องทำอะไรนะ
เออก็ดีดิลองหลับดิลองหลับดิ
เออไม่ไม่หลับก็คือถ้าหลับตากูหลับเลยอะตอนนี้
เขียนหน้าท้องเลย
นะ
อมแล้วรวย
อมแล้วรวยสวยแล้วมึง
เงินรางวัลหนึ่งพันบาทนะ เจ เค แต่ถ้าเจ้าของช่องหลับนะเราโอนได้ทั้งบัญชี
จะมีให้โอนเหรอขนาดช่องยังไม่มีเลยตอนนี้
ไอ้เจเค มึงแม่งแทงใจกูยิบหายเลย มึงแทงใจดำกูมากไอ้แป๊บมึงนอนเถอะจะได้แบบรีบๆจบ
แล้วร้องไห้ทำไมร้องไห้
ง่วงนอน
มึงเป็นคนแปลกมากเป็นคนง่วงที่ร้องไห้หรือง่วงที่น้ำตาไหล
ไม่มันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันหาวนอนไง
เหรอ
เออ
แหมไม่ได้แกล้งอะไรเลยแค่นี้เองไม่ต้องร้องไห้ ที่พวกคุณอาจจะยังไม่นอนเพราะว่ามันอาจจะสว่างเกินไปหรือเปล่าไปปิดไฟเพื่อบิว นี่แหละแบบนี้แหละ
ไม่เห็นใจผมเลย <laughs> รู้เลยเป็นคนนิสัยยังไง
อ๋อตัวช่วย สองสายตา ตัวช่วย มาตอนนี้ผมปิดไฟแล้วมาดูอีกตีหนึ่งครึ่งมาดูกันว่าใครจะนอน ตีหนึ่งเกือบครึ่งแต่ว่า <laughs> มีคนไปก่อนคนที่พูดมากๆ จะหลับคาคออย่างนี้เลย แปะ แปะนะยังไม่หลับใช่ไหม
เนี่ย
จัดดินี่ เป้าหมายมึงอะ หลับแล้ว
ว้ายบอกแล้วอะ
ปากกาอยู่ไหนวะ ดูโอ้โหหลับในหน้าที่ของจริงว่ะ
เนี่ยเกือบหลับแต่กลับมาได้
เห็นมันนั่งสลืม เห็นมันนั่งสลืมสลืออยู่เว้ยแต่ว่าคนที่หลับก่อนคือคนนี้
เคยดูนารูโตะไหม อัคระเต็มตัว
แต่ในแป๊กกูให้มึงเขียนหน้ามึงไปเขียนแขนเลยล่ะกูมันเหมือนขนมากกว่านะเนี่ย
เขาสักลายวะ
โอ้โห แม่งตายในหน้าที่ รักงานซะด้วยปกติกูไม่เห็นจะตัดออกสคริปต์เนี่ย
นี่นิ้วมนุษย์จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ไปเอางี้ไหม มันนอนสองคนแล้วจะตีสองแล้วเหลือคนสุดท้ายก็คือรอด
เออ
หนึ่งพันเป็นของพี่เจ๊แป๊ะ
ไปนอนไป
สุดยอดแล้วกูกินยาไปทำไมวะกูลืมไปกูเป็นกรรมการปกติหลับก่อนเพื่อน
เอ้า
แต่ครั้งนี้คือรอดมาได้ยังไง
เล่นเกม
พี่ตัวนี้คือแบบปวดหัวปวดหัวอย่างแรงอ่ะจะฝืนไม่ได้แล้วอะคือแบบสมองจะแตกคือตอนเนี้ยคือยาเหมือนมันออกฤทธิ์เต็มที่แล้วว่าเพราะว่าผ่านไปประมาณเอาหลับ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  ตาแดงจับ
ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะไปนอนกันแล้วเดี๋ยวโอนให้ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าอย่าจะบอกมันนะคือตื่นเช้ามาคือมันจะลืมอ่ะเพราะว่ายานอนหลับมันน่าจะทำให้แบบสมองปั่นป่วนนิดนึงโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ไปตามเพื่อนๆเราด้วยแล้วก็อย่าลืมไฮโยเจลลี่ ไปแล้วไม่ไหวกันแล้วครับเขาให้ยังไม่จบทุกคนตอนนี้ เป็นเวลา ตีสามเมื่อกี้ผมปิดคลิปไปแล้วใช่ไหมผมหลอกไอ้แปะ ตอนนี้มัน หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือทุกคนอยู่ในกำมือผม <laughs> เอาล่ะ เพื่อเป็นความตื่นเต้นน่าประทับใจของทุกคน ผมรู้ว่าทุกคนรอจังหวะนี้มาแล้ว เพราะฉะนั้นสามคนนี้ผมจะจัดการเอง เริ่มจากไอ้นี่ก่อนเลยนี่หน้าไม่เขียนใช่ไหมกูจัดเองเขียนว่าอะไรดีวะอ๋อ กูรู้แล้วมาเอาให้ตื่นมามันจะตีกัน หนูนั่นแน่ ตีกันแน่มึงสองคนมึงเนี่ยเอ้าอืมไม่รู้คนดูจะตีกูหรือเปล่านะมั่ว มันต้องมีหัวใจด้วยว่ะมันจะแบบ แบบรักหัวใจแม่งตรงจมูกนี่แหละอาหันหน้ามานะ บุบ สะใจว่ะเรื่องชั่วๆหน่อย ตื่นมาสองมึงดูกระจกทุกคนลองคิดภาพตามผมนะถ้ามันไม่ล้างหน้าสองคนมันน่ะ และไอ้หนูมาเห็นหน้า เจ เค ขึ้นว่าหนูม่วงหน้าไอ้บอสขึ้นว่าหนูม่วงทุกคนคิดว่าไอ้หนูเนี่ยมันเลือกใครต่อไปใคร ไอ้บอสเลยละกัน โอ้โหแม่งนอนดิ้นจนไอ้หนูหลุดไปแล้ว ต้องเพิ่มเพิ่ม หนูนี่ชัดชัดแจ๋วตีกันแน่มึงตีกันแน่ขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าสองหนุ่มโคตรแคะ กระแสหนูนี่เป็นไงล่ะต่อไปน้องสุดที่รักไอ้เป๊ะปากดีนักนี่ ไม่ยอมนอนไอ้เป๊ะมันชอบใครวะแมวเห็นแมวเออชอบเลี้ยงแมวนักนะมึงอะ แมว นี่ บิวตี้อยู่นี่ขยี้มัน ขยี้ บิวตี้ เจ็บเจ็บส่องกระจกปุ๊บเจ็บเจ็บช้ำจนไม่เห็นกับตา อยากตัดผมมึงเลยเนี่ยกูอยากรู้มึงตัดยังไงเนี่ยผมมึงเนี่ยโอเคทุกคนนอนของจริงแล้วทุกคนฝันดี